อุ้ย โหโอเคขออนุญาตกราบสวัสดี ขาซิ่งทุกท่านจากช่อง NRONE ทำไมมันมีชุดวะเนี่ย มอดมั้ง น่าจะอ้าว มีเกมนี้ฟอสมี่อันบาวนะ ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครั้งที่เราแต่งรถไปวะเนี่ย โอ้ my god ทำไมรถกูเป็นอย่างนี้ทุกคันเลยวะเนี่ย น่าจะเป็นพอมอดแฮะ อ๋อครั้งล่าสุดแต่งซินเวียไหม อย่าบังสไตล์นิดนึง กูเริ่มแปลกๆกับรถแล้ว เจ๊ โอ้โหแต่รอบนี้มันแบกได้เยอะเลยนี่หว่า ช่างมันกูอย่าไปสนใจ ครั้งที่แล้วแต่งซินเวียไปเนาะมอดอีลิทมอดมาอีกแล้วกลับมาอีกครั้งนะ เราก็สามารถ แต่งรถพูดอย่างนี้ได้แหละ part นี้แต่ง S2000 จัดไป กี่เองก็บอกทำไมรถมันดูเตี้ย หรือ mod มาทำให้รถมันดูเตี้ยกว่าเดิมวะเนี่ย ใช่ไหม โอ้มาใช่ performance ก่อน มึงมาอีกแล้วเหรอไอ้เครื่องเนี้ย แม่งเอ้ย โอเค เรามาแต่งกันเหมือนเดิมสำหรับ S2000 คันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะแต่งไงดีเหมือนกัน แต่น่าจะ มันเป็น Elite Mod ด้วยนี่หว่าวะ มันเป็น Elite Remix ดิไม่ใช่ Elite Remix NOS จัดไปเบิ่มเบิ่ม มาช่วงล่างนี่ใส่ของ โรส ไม่ใช่โรสโรสดิ เบรกก็ไป โอ้ตอนนี้มันกลายเป็นโรสเรียบร้อยแล้วเต็มตัว นี่ว่ะกึ่งๆไปดีกว่า รู้สึกว่ารถอย่างนี้น่าจะกึ่งๆไปดีกว่า กึ่งกึ่งดิฟอะไรเงี้ย เกียร์8 speed อันนี้กวนตีนใช่ไหมเนี่ย ไม่กอด ปรับได้เวอร์มาก เอางี้ก็ความยุติธรรมของเกมฮะ กูใส่อันเดิมดีกว่า ใส่อะไรแม่งเวอร์มาก mod แม่งทำเวอร์มาก อากิจแล้วกัน เน้นกิจแล้วก็ รอบนี้ขอเป็น ดาร์ฟ อันนี้มันเฉียดไงดูตูดดีกว่า ไปเป็นนี่เลย downforce กดไป ประมาณนี้ ไม่ต้องปรับอะไรแล้ว สไตล์ดู body ก่อน โอ้โห JS Racing เดี๋ยวนะ เชี่ย เอ้ยโอ้ยอันนี้สวย แต่ก่อนอื่นนะ กูขอตักค่าความสูงก่อน เพราะว่ารถมันอย่างนี้ได้เลยอะแบบว่าจะฟัก อันนี้อะไรอะ เอาความยืด มันจับฟิตเมมได้ด้วยมอสตัวนี้ ไม่แบกแล้วกันประมาณนี้แล้วกัน มาเริ่มแต่งกันเลย <laughs> ฮิวคาไปเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ ส่วนตัวชอบฮิวคาไงชอบแต่งแบบแนวเวอร์อยู่แล้ว จัดไป แต่จริงๆชุดแต่ง JS Racing ก็สวยนะ ก็ถอดทำไมวะเนี่ย อันนี้เหรอ อันนี้สวยมันดูแบบเฉียงเอียง กระโปรง ขอเป็น JS ละกัน JS สวยอ่ะชอบ จัดไปดี มันจะบอกว่าคือผสมได้ไหมมันก็ได้แหละ <laughs> มั้ง อันนี้ว่ะ ถึงแม้ไม่ค่อยอยากติดเท่าไหร่นะกระจกเนี่ย เอ้ย ต้องอย่างนี้ว่ะไม่โอ้โหพาไม่เข้าจัด พาร์ทใหญ่จริง จัดไปดี เว้ย มี diffuser หลังด้วยโอ้โหไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะลิ้นหลังเหรอ ขอเป็น GS แล้วกัน GS สวยอ่ะ GS อันนี้สวยสวยสวย diffuser อยู่นี่ เราว่าผมกินกับคนก่อนดีกว่าค่อยไปไอ้นี่ เชี่ย What the fuck ชอบอันเนี้ย ชอบอันเนี้ย ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ โอ้โห JS แบบนี้ก็โอเค แต่นี้ <laughs> มันอยู่ข้ามจ่าเลยอ่ะ เออจัดแล้วกัน ชอบ ไม่ติดนะเรื่องนี้อุ้ย อะไรอ่ะท่อไอเสียอ๋อท่อไอเสียอันนี้นี่หว่า คือถ้าเปลี่ยนอ่ะ ถ้าเปลี่ยนคือมันจะเปลี่ยนกับโซลาไปเลยด้วย อ๋อโอเคโอเค อะไรจ๊ะอุ้ย car shop แล้วก็แน่นอนนะ ไฟหลังนี้ต้องสีดำ สปอยหรือ สปอยเลอร์เหรอ <laughs> สุดทาง สุดทาง อุ้ย โอ้โห มีแบบนี้แล้วก็มีแบบนี้แล้วก็มีแบบนี้ไอ้แบบนี้มันเรียกยาใช่ไหม แบบซาลูน่ะ มันดูแปลกๆเนาะถ้าถอดไปบางไอ้หลังๆก็ว่างๆก็ดูแปลกๆเหมือนกัน เออถ้ามันมีแบบขีดอะไรอย่างงี้นิดหน่อยเออกูก็เอานะ แม่งแบบนี้มันทิ้งโลกไปหน่อยแบบนี้ดีกว่า เออ จัดไป ประมาณนี้ ดูลายก่อนดูลายก่อนค่อยมาเปลี่ยนแม็ก เดี๋ยวดูอันนี้ที่อันแรกลายซากุระเออที่สวยอ่ะเอ้ยซากุระก็สวย โอ้ อินทีเรีย อย่างว่ากระโปรงเราอุ้ย เออมีเป็นขนเลยนี่หว่า อุ้ยสีดำชีส อุ้ยสปูน โหลายสปูนแต่ทีมไม่ใช่วะ เออรถมันรถอยู่โอ้โหอันนี้มันลายรถแข่ง NSX นี่ว่ะ อันนี้แล้วกัน โอเคหลังจากการประมูลผลลายทำให้เรา สามารถมานั่งแต่งล้อแม็กได้แล้ว เดี๋ยวนะทำไมมีล้ออย่างนี้ด้วยวะเนี่ยออฟโรดเหรอ ล้อเดี๋ยวเนี่ยนี่เอ้ยอย่างนี้แล้วกัน PC 105ใหญ่ใหญ่เท่าไหร่19ยางก็ มันเป็นรถแบบไอ้นี้ไปแล้วอ่ะ ใส่ยาง L แล้วกัน <laughs> เออ ใส่ยาง L หน่อยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ดิสเพย์ก็แลมโบ้ไปที่เก็บเปลี่ยนสี ประมาณนี้ ต่อไปก็ รออีกฝั่งหนึ่ง What the fuck ล้ออะไรวะเนี่ย เหมือนล้อมันในนี่เนาะสามมิติมันดูแบบ ดุมๆเอ้ยแต่อันนี้มันถ้ามาแต่งสีแบบ ไอ้นี่เออว่ะ จะบอกอุ้ย เดี๋ยวนะเออมันเริ่มมีล้อที่แบบไม่ค่อยคุ้นด้วยว่ะ บางอันอะ เอออยู่ดีก็มีล้อที่ไม่คุ้นเท่าไหร่ แม่งดูเหมือนหลุมอุกกาบาตหลุมอะไรเลยแม่งเลย หน้า อันนี้ก็ ไปเหมือนเดิม จัดไป ทีนี้เรื่องสี นี่ ไม่อะ ขาวดีวะ เอ๊ะ ขาวแบบโคมโอ้ยกดผิดโคมอ่ะ เอ้ยอันนี้ก็สวย นี่แล้วกัน รอขาวไปเลยดีกว่า แต่ถ้ามันเป็นสีอื่นนะ ไม่เอาดูแปลกๆไปเลย ประมาณนี้ มาที่เรื่องเอฟเฟกต์ตอนนี้ใช้นี้มันดีกว่าไม่เคยใช้เลย จัดไป นี่ก็ อันนี้แล้วกัน แต่ช่างมันไฟนีออนไม่ติด suspension กูไม่ใส่ <laughs> แต่ละบั๊กเสียงเครื่องยนต์ ประมาณนี้ จบไปลุย ลุยกันโลด ไปนี่ก่อนไหม Head to head ไปดวลก็ดวล โห เร็วเลยเนี่ย ออกตัวแม่งพุ่งเลย แต่ด้วยความที่ว่าเป็นฮิวคามซะด้วย ชุดมันแบบ เวอร์แบบพาร์ทเวอร์เวอร์ชิบหายอะแต่กูชอบนะ โอ้ โอเค ไป Head to Head S2000 เจอ Lambo มา รอบนี้จะเป็นยังไง โอ้ยล้อเขิดเชียว แหม Head to Head อ้าว ออโต้วาวโอ้โธ่
There's no shame
ไอ้บ้าเอ้ย
to me.
ออโต้ดาวาวเฉยเลย ไอ เราต้องตามแลมโบนะเว้ย เชีย เชีย ฟูกิจศาสตร์เมื่อกี้ เฮ้ย คันนี้มันจะฟูกิจซะงั้น ทั้งที่เปอร์เซ็นต์ของกิจ 20% เองไม่เอา
Winning my money.
พอแล้ว เออ ฟูกิจได้เยอะกว่าซะงั้น
You haven't won anything yet.
ไอ้ฟูกิจดัน ฟูกิจดีซะงั้นคันนี้ มีดิดหน่อยดิดหน่อย เออ มีดิดหน่อยวะ เชียหนีเลย อุ้ยเชี่ย sorry หนีเลยอ่ะ หนีลัมโบเลยอ่ะ ตอนเนี้ย เออ ไปเว้ย
Not about to let you win.
ขับยาวๆขับยาวๆขับยาวๆเลย เว้ย แหกไปหน่อย แหกไปหน่อย วิ่งดีว่ะ S2000 S2000 วิ่งดี วิ่งดีเลยอ่ะ เออ ฟูลายอีก ถ้าคันนี้ปรับไอ้นั่นแล้วใส่คือแบบโห กริดน่าจะเอาเรื่องเลยอ่ะ
You may win this one, but I'll win the next.
S2000 นี่โหด โหดนะ ทำไปเล่น โหดอยู่นะ เออ แต่อย่างว่า S นี่คือมัน S Plus ไง S Plus มันระดับปีศาจนู่น นี่ไม่น่าไหวเท่าไหร่อ่ะ ถ้าไปวิ่งออนไลน์อ่ะนะ เรียบร้อย แงกไปทีเดียว โอเค ไม่มีตำรวจบุกมาใดทั้งสิ้น กลับบ้าน ไป downgrade คันนี้กันดีกว่า ว่าจะ downgrade ได้เหลือเท่าไหร่ ว่าควรจะ downgrade เท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะ A ไม่ A ก็ A พัดอ่ะ อ้าว โอเค เรียบร้อย ต่อไปไปกลางคืนกัน ทีนี้แหละ เราจะ downgrade คันนี้ยังไงดี ก็คิดไว้อยู่ว่า เอ้ยเดี๋ยวมันเสียงเครื่องอะไรวะ เครื่อง i7 แม่งเสียงจี๊ดจังวะ แม่งเอ้ยเสียงแบบแสบดากสัตว์อะ ทีนี้เรา downgrade ทุกอย่างก่อน ตรงนี้แหละ ใส่สวอตแล้วกัน สวอต supercharger ไป แล้วก็หาไหน อันนี้ก็ได้100,000ให้มันนี้หน่อย จัดไปอันนี้ อ้ออันนี้เกิน อันนี้ก็เกิน หรือว่าเราต้องเปลี่ยนยางวะ อันนี้มีผลเบรกลดน้อย ยางลดน้อย เกียร์ลดเยอะอยู่ ดาวนี้แล้วกัน อันนี้ไม่ใส่เหมือนเดิม อันนี้ก็ แค่วิเดียวนี่หว่า ถอดเลย เดี๋ยวไปเน้นพวก performance engine เอา 205เกินแล้วอ่ะ เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ ต้องใส่อันนี้แล้ว เดี๋ยวไป downgrade downforce อะ high ไปเลย มารอบนี้ไปไหนดี ไป class A Speed Challenge เหรอ มีแค่นี้ด้วยโอ้ย ปา speed ก็อุ้ยด่านนี้ไม่เท่าไหร่ โอเคปะลุย แล้วเกิดจุดเดิมอีก โอ้โห รถคนละหมวดไปเลย จากที่รถแบบมีปาร์ตอนนี้กลายเป็นรถที่แบบว่าไปเลย เออไม่ชินกับรถคันนี้สักที เกือบโดนตำรวจเซ็ตหยอเลยเมื่อกี้ไอ้บ้าเลย แมว ไม่แดก ขี้เกียจต้องมาเล่นวิ่งวิ่งหนีอีกอะไรเงี้ยขี้เกียจ บัม บัมกำแพงเข้าให้ เก๋ Speed Challenge ไปแล้วเว้ย เออ ออกตัวดีแม่ง perfect ดีเหมือนกันนะ แต่ก็ยังแพ้ Eclipse นี่ว่า เออ แพ้ Eclipse แพ้ Eclipse Eclipse ออกตัวพุ่งมากเลย เออ เพราะคันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ปีกหรอวะ เอฟเฟกต์ที่เลือกมาเนี่ย
Are you trying to get my attention?
เออ น่าใช่ โอ้ยโอ้ยลงดิน ลงดิน โอ้ โอ้โห ลงดิน อืม เรียบร้อยดีลงดินอย่างนี้ โอ้วะ ลง โอ้ย ไอเชี่ยติดเลย อะไรวะเนี่ย ไม่แต่ลงดินไม่คุมยากมากเลย อย่างว่าแต่งไว้เป็นรถอะเนาะ เออ เจออย่างนี้เข้าไปนี่โอ้โห
This is a little too easy.
งามไส้เลยทีเดียว ตาม โอ้โห อยู่กันเป็นกองเลยเลยวะเนี่ย เรียบร้อย ตำรวจเมื่อกี้นี่แหกด้วย เรารีบไป เรารีบตามกลุ่มหน้า ชื่อตำรวจมา แต่ไม่ได้ไล่ล่าเรา ไล่ล่าคนอื่นอยู่ เอา หมดกันตำรวจกูไม่วิ่งอัดกับให้งูนี่หาย ปล่อย เอ้ยแต่ตามทันอยู่นี่หว่า เออ เอ้ยด่านนี้พอตามพวกนี้ทันได้อยู่ แต่ โดนดีแล้วเหรอ ยิงๆเอาลูก เออ อ้าวเรียบร้อย เดกูไปซะแล้ว เออ งับ อิช ไปแล้วเว้ย เดี๋ยวอุ้ยเชี่ยมันก็แหกกูก็แหกไอ้เชี่ย
In pursuit of those suspects, dispatch.
ถอย ชิบหายแล้วข้างหน้าทางตรงเลยนี่หว่า โอ้ว่าโดนตำรวจตามอีกงี้
Control, patrollers joined the party, and we're ready to take this perp down.
เรียบร้อย
Son of a...
อ้าวพัง สวย รอดตุย จบก็เชียร์แหละ โอ้โหอุตส่าห์หนีอุตส่าห์เมื่อกี้จัดการได้ กลับต้องมันหนีต่ออีกเหรอ ป่าจริง ว่าอยู่ไหน ได้อยู่ทางนี้แล้วเรากลับมานี่โอเค
All units, perp last seen entering Lake Virgil.
รอแล้ว
AWD has arrived on the scene, Control.
รอดกับผีแล้ว ยังจอดอยู่โอ้โหไม่พังด้วย
Hit back there.
โอ้
Patrol's taking part in the chase, dispatch. Control, this bonehead just took us out. All units, Interceptor is here to take this creep out.
ทำไมมัน
I see the suspect.
มาทั้งซ้ายมาทั้งหน้าทั้งหลังเลย
AWD here to help with this plan.
อะไรโว้ย
All units, we have a visual on the
เดี๋ยวก็ รอดเดี๋ยวก็รอด
Virgil.
ตอนนี้กลัวไม่เดี๋ยวแล้วกลัวเราจะไม่รอดแล้ว
Got ourselves a douchebag driver here.
เออโอ้โห
Reinforcements are going to be with you very soon.
โอ้โหโอ้โห ความให้กูด้วยอือหือ เอามัน เอา จิบหายแล้ว
They're fleeing the scene.
Be advised, more units are on the way.
AWD here. Let's take this punk down and down fast.
เนียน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 
I see him. Let's go take this punk down.
ไฮ โอ้โห ใจตัวเอง เออ แม่งเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากแล้วกูต้องหนีตำรวจกันเนี่ย
Down. That's a fail.
บ้า บ้าเอ้ย
Up in his dispatch.
Stay on that suspect. Reinforcements are coming.
เอาไงดีวะ Gas station now.
Spike strip should take this perp out.
อ๋อ
One perp trying to fly a car. Nothing to see here, guys.
All units, get that perp off the road.
ชิปหายเลเวล5แล้วฮี5แล้ว โอ้โหฮี5ปุ๊บแม่งซัดกูเลย จะหนีสุดแล้วกันทั้งนั้นอะ ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว ไอ้เชี่ย
Dispatch, undercover in pursuit of the suspect's vehicle.
กูมีตัวเลือกอื่นแล้ว จับเครื่องโชว์เลยทีนี้
Suspect last seen entering Edgewater.
ย้ายบ้านย้ายไปบ้านไอ้นี่ก็ได้ ชิปหายดงเพียบเลย
Keep on that perp. Reinforcements are en route.
โอ้โห โอ้โหหลายคันเกิน โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
Dispatch, failed to make that work.
เอาพังเรียบร้อย
440's car is a wreck.
โดนกัน ไอ้เชี่ยเอ้ย หนียากว่ะ เอาเดแพดมาหนียากขึ้นเยอะตำรวจเนี่ย แม่งเลย ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าจะว่าจะเป็นยังไง จะรีวิวรถคันต่อไป ไม่ดิแข่งรถคันต่อไป จ่ารถอะไรวะ X 0 7อ๋อเป็น Evo X ก็ Evo 10นั่นแหละ แล้วก็ต่อมาด้วย Subaru แล้วก็ Range Rover เอาล่ะไว้เท่านี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันจ้า